นั่งดีๆ เดี๋ยวไปลงกันสู้ขั้นเกียร์มันดีเลย เรื่องประตูเขาที่พี่ประตูเราเขานะเอา
ระว่างที่สุดเลย
เอากระจกลงเนี่ยพ่อ เอากระจกลงเนี่ย
เพราะมันเขาติดฟิล์ม
เห็นหยังจะเห็นหยัง เออตีพี่มันก็แห้งกันละ เออบีบดีนึกว่าจะเจ้าสิครับขับกันตึกขยับเบิ้งที่ล่ะ คนในกลางกลางไหมเออ
อธิบายการใช้งานตัวรถนะคะเดี๋ยว
รู้แล้วแกถอยรู้แล้ว
รู้แล้วใช่ไหม
ใช่แม่แกขึ้นไปอันนั้น
แม่เราเลือกแม่ไม่เป็น
โตตะกี้เราครับเป็นเบิร์ดหรอเรามาในคู่มือแล้วครับตะกี้โต
หล่อทำไมเนาะหล่อก็เป็นนะเนาะ